น้ำพริก ปลานึ่ง น้ำพริกใส่ปลานึ่งแล้ว พริกแค่นี้ อันนี้เราก็จะแกง เราก็จะแกงขี้เหล็ก ยังไง แกงขี้เหล็กที่ต้มไว้ <coughs> อุ่นจนเปื่อย อุ่นเปื่อย เราก็จะใส่หมู เดี๋ยวก็จะย่างหมู ย่างหมูก่อน ใส่หมูย่าง ใส่หมูย่าง ขี้เหล็ก เดี๋ยวเราจะบีบขี้เหล็กสักหน่อย ไม่บีบก็ได้แต่ว่าเนี่ยมันนิ่ม จะบีบอร่อยฟ้าเข้มข้น แกงขี้เหล็ก ย่างหมูย่าง ใช้กระทะย่าง เพราะไม่ได้ใส่น้ำมัน น้ำมันเลย หมูย่างกระทะ อย่างพกมั่งใส่แกงด้วย ยังใส่แกงด้วย นี่หมูย่างแล้วก็ยังไม่สุกตัว ย่างพอมันมาด พอมันมาดพอนั่นก็พอ หมูย่าง เดี๋ยวก็แกงแล้ว ได้ที่หนึ่งกอง ตั้งไฟ ตั้งไฟแล้ว หมูพอแล้วล่ะปุ๊กอะ เอาแค่นั้นแหละ
อะไรอะ
หมู กินได้ กินนั่น น้ำปลา แกง แกงขี้เหล็ก หม้อก็สูงสูง คนก็สูงเกิน ยกแยกยกแยก เตา หลายพริกแกง อุ้ย ร้อน <laughs> หลายพริกแกง แกงแล้วก็มีกระชาย พริกแกงใส่กระชาย แล้วก็ใส่ปลานึ่งตำแกง แกงขี้เหล็กแล้วก็ใส่กระชายก็มีแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร หม้อเอียง อุ้ย สารพี เอาน้ำมาปะ เดี๋ยวน้ำหน่อยก่อน แกงแล้วก็ละลายมันน้ำยาเลยเนี่ย ละลายแล้ว
น้ำยานั่นแหละ
ก็น้ำยานั่นแหละ เดือดเดือดแล้ว ใส่หมดเลยนะ หรือว่าไว้ก่อน หอมแล้ว หอม หอมมันน้ำยา เดี๋ยวเราก็รอหมู เคี่ยวสักหน่อยก่อน
เคี่ยวให้พริกมันแตก
เติมน้ำลงไปแล้ว เดี๋ยวนั่นก็ไป
ใน
เหลือหัวหน่อย เติมน้ำลงไปแล้ว เดี๋ยวใส่ขี้เหล็ก ใส่หมู หมูลงเลย เดี๋ยวน้ำใส่ น้ำใส่อีกหน่อยหนึ่ง หมูใส่ เดี๋ยวน้ำเติม เติมน้ำ กะทิ กะทิ น้ำล้างกองกะทิ น้ำล้างกอง เสียดาย ข้นด้วยเนี่ย ข้นอยู่ น้ำไม่พอ ใส่น้ำ น้ำไปก่อน ใส่น้ำ ใส่น้ำก็จะได้น้ำประมาณนี้ กะทิไม่มันหรอก กะทิกล่องไม่มันหรอก ดี แกงขี้เหล็ก อันนี้เราก็มีแกงขี้เหล็ก ปรุงแล้ว ใส่ปลาไปแล้ว ปลานิดหน่อยหนึ่ง ใส่หมู ใส่ปลานึ่ง ปลานึ่งตำแกง ปรุงรสไปแล้วน้ำตาล ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ น้ำปลา นั่นแหละ แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก อันนี้เราก็มีแกงขี้เหล็ก โอ้ พรุ่งนี้วันพระ